ใครไปดูเครื่องจริงของ Samsung Galaxy S24 FE มาแล้วก็เห็นนะครับ โอ้โห จอนี่คือสวยมากๆครับ แต่ทำไมตัวขอบมันแอบหนา ยิ่งถ้าเกิดเราเอามาลองเทียบกับ Samsung Galaxy S24 Ultra นะครับ นี่เขาเห็นเลยนะว่า ขอบจอมันแอบหนาอยู่เหมือนกัน อ้าว นี่ก็ตัวท็อป iPhone 16 Plus ครับ ราคา 30,000 บวก ขอบจอก็ดูหนาเหมือนกันนี่นา ต่างกันตรงไหนอ่ะ อ้าวทำไมเรือธงอะไรมีกล้องแค่ 2 ตัวล่ะเนี่ย สบายดีนะครับ พัดดรอยแซนนะฮะ หลังจากที่เรารีวิวเจ้า Samsung Galaxy S24 FE ไปนะครับ ต้องบอกว่า โอ้โห มีคนมาคอมเมนต์พูดคุยกันเยอะมากๆนะครับ ก็สนุกดีครับ ได้มาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นแล้วก็ตอบคำถามกัน คือรอบนี้นะครับผม Samsung เขาตั้งเป้าไปเลยว่า Samsung Galaxy S24 FE เนี่ย มันต้องได้ประสบการณ์ระดับ flagship นะครับ เทียบเท่าตัวเรือธงไปเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัวเครื่องนะครับ ดีไซน์การออกแบบวัสดุต่างๆ แล้วก็พวกฟีเจอร์ รวมถึง AI ด้วย ถ้าอย่างนั้นครับ เดี๋ยวเรามาตัดเกรดเลยดีกว่าว่า Samsung Galaxy S24 FE เครื่องนี้นะครับ สอบผ่านเป็น flagship ได้แล้วหรือยัง ถ้าจะพูดถึงสัมผัสแรกนะครับ ที่เราได้เห็นได้ลองสัมผัสได้ลองจับนะครับ ก็ต้องบอกว่าเรื่องนี้นะครับ งานประกอบวัสดุ แล้วก็รูปลักษณ์ภายนอกเนี่ย ผมถือว่าผ่านนะครับ ยิ่งถ้าเกิดว่าใครได้ไปลองสัมผัสเครื่องจริงแล้วนะครับ ตอนหยิบขึ้นมา feeling เนี่ย มันก็คือ Samsung Galaxy S24 แน่ๆครับ บางคนบอกว่าถ้าเกิดไปเทียบในช็อปนะกับ S24 Plus แทบจะไม่ต่างกันเลยครับ แต่ก็มีคอมเมนต์บางคนบอกว่ามันก็คล้าย A55 เหมือนกันนะ ซึ่งอันนี้นะครับก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ Samsung เขาตั้งเป้าไว้แล้วแหละว่า ตัวของ One Design นะครับการออกแบบตัวเครื่องมาพร้อมกับตัว One UI เพราะฉะนั้นนะครับไลน์ของตัว Samsung เองเนี่ยจะเป็นรุ่นไหนก็ตามครับจะออกแบบมาลักษณะที่ตัวขอบด้านข้างเฟรมนะครับเป็นแบบตัดขอบเหลี่ยมคลาสสิกทรงนี้เลยนะครับ ด้านหลังก็จะมีการจัดวางเรียงกล้องครับเป็นแนวตรงแบบนี้ คือพูดง่ายๆครับว่าตอนนี้ทั้งบ้าน Samsung เนี่ยพอเป็น One Design แล้วจะถอดแบบหน้าตาดีไซน์ใกล้เคียงกันหมดครับ ซึ่งถ้าเกิดเราพลิกหน้าจอมานะครับผมอันนี้คือจะเห็นเลยนะครับ ตัว panel สีสันความคมชัด แล้วก็ refresh rate นะครับของตัว Dynamic AMOLED 2X นะครับผมนี่แหละคือเป็นสัญลักษณ์ของมือถือเรือธง แต่ว่าเรื่องของตัวหน้าจอนี่แหละที่เป็นประเด็นอยู่เหมือนกันนะครับ เพราะหลายๆคนที่แบบได้ไปลองจับตัวเครื่องแล้ว ได้ลองใช้งานเมื่อเทียบกับเครื่องที่อยู่ในมือ ก็รู้สึกว่าตัวขอบดำๆบนหน้าจอมันแอบหนาหรือเปล่านะครับ เพราะถ้าเกิดคุณใช้พวก S23 S24 มา ต้องบอกว่า Samsung เนี่ยมีการพยายามลดขอบหน้าจอเพื่อให้พื้นที่การแสดงผลมันใหญ่ขึ้น ถ้าเราลองเทียบกับ Samsung Galaxy S24 Ultra นะครับ อันเนี้ยจะค่อนข้างชัดเจน เพราะมันคือตัวท็อปสุดก็เห็นว่าความบางของขอบจอนะครับ มันบางกว่าตัว S24 FE แหละ แต่ถ้าพูดถึงพวกสมาร์ทโฟนในตระกูล flagship เหมือนกันนะครับ ที่เพิ่งจะวางขายไป ราคานี่คือ 30,000 นะครับ คือหลัก 30,000 30,000 บวกถ้าเป็นตัว plus นะครับ ลองมาดูตัวขอบหน้าจอกันครับ อันนี้เขาก็ชูว่าเป็นเรือธงนะ iPhone ของ Apple นะ แต่ก็จะเห็นว่าตัวขอบก็ไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่นะครับ ขอบดำหนาใกล้เคียงกันอยู่ แต่ไม่ได้หมดแค่นี้สิครับ เรื่องของดูคุณดูดิ refresh rate อะตัวนี้เขาบอกว่าเป็น flagship แล้วนะ แต่คือตัวจอเห็นเลยใช่ไหมครับ เรื่องของการเลื่อน 60 เฮิร์ตซ์ไง กับ S24 FE ที่ 120 เฮิร์ตซ์นะครับ ความลื่นไหลมันก็ช่างแตกต่างกันซะเหลือเกิน คือบอกกันตามตรงว่าจอ 60 เฮิร์ตซ์แบบนี้นะครับ และยังจะมาขายที่ราคา 30,000 เนี่ย โดนตัดเกรดไม่ผ่านจอเรือธงแล้วเนี่ย อ๋อ เดี๋ยวผิด เดี๋ยวไปตัดเกรดผิดรุ่นอีก เดี๋ยวเขาจะว่านะครับ เรามาตัดเกรด S24 FE เท่านั้นครับ จากเรื่องของ panel จอนะครับผมโอเคแหละอาจจะมีขอบบ้างแต่เอาจริงแล้วตอนใช้งาน ถ้าไม่ได้เทียบกับเพื่อนๆน่ะผมว่าไม่รู้สึกหรอก เพราะว่ามันก็ไม่ได้หนาเหมือนกับพวกสมัยก่อนใช่ไหมคราวนี้ครับเรื่องของพวกบรรดาฟังก์ชันฟีเจอร์นะครับอันนี้คือเป็นจุดที่ต้องบอกว่า Samsung ไม่มีกักเลยนะครับถ้าเกิดจะเทียบกับหลายๆค่ายนะครับอาจจะมีว่าถ้าคุณมีการลดสเปคลงมาเป็นรุ่นอื่นที่อาจจะเป็นแบบตระกูลใกล้เคียงกัน หรือแม้แต่ระดับเดียวกันนะครับถูกลดตัดทอนฟีเจอร์ออกไปครับแต่ว่าของ Samsung เนี่ยให้มาครบหมดเลยนะครับอย่างเช่นตัวของ Samsung DeX นะครับผมที่สามารถจะเปลี่ยนระบบ OS Android เนี่ยให้กลายเป็นลักษณะเหมือนกับ Desktop แค่คุณมีอุปกรณ์มาต่อพ่วง อาจจะเป็นการเสียบสายต่อกับจอมอนิเตอร์ หรือจะเป็นการยิงแบบไร้สายไปเลยก็ได้นะครับ เข้ากับจอมอนิเตอร์ ก็เหมือนกับจะได้เป็นคอมพิวเตอร์เครื่องหนึ่งไปใช้งานแล้ว นี่ครับเปิดโฟลเดอร์ เปิดไฟล์ เปิดแอปพลิเคชันมาเป็นหน้าต่างหน้าต่างที่เหมือน Windows เลย หรือจะเป็นตัวของ Samsung Galaxy AI นะครับ S24 FE ก็คือได้มาหมดทุกฟีเจอร์เลยครับ อะไรที่ใหม่ๆ เพิ่งจะเปิดตัวกับตอน Flip 4 ไปใช่ไหมอย่างตัว Sketch to Image 24 FE มีนะครับ พวกฟีเจอร์ต่างๆนะครับใน Galaxy AI ครับ Call Assist Chat Assist Interpreter นะครับ คือเรื่องของการแปลภาษาข้ามไปข้ามมานะครับ อันนี้คือรองรับภาษาไทยด้วยแล้วนะครับ Note Assist ตัวช่วยจดใช่ไหมมีตัวการถอดเสียงนะครับออกมาเป็นข้อความนะครับ Browsing Assist Photo Assist ก็คือเรื่องของพวก Portrait Studio นะครับ อันนี้ก็รองรับถ่ายเซลฟี่เรียบร้อย อยากจะทำเป็น Portrait Studio เป็นภาพ AI ก็สามารถ gen ได้เลยจาก S24 FE เครื่องนี้นะครับ เรียกว่าถ้าสรุปฟีเจอร์ที่ให้นะครับ พร้อมกับ AI ที่มีมาด้วยเนี่ย อันนี้คือต้องบอกว่ามันคือระดับ flagship ครับ เรือธงบางค่ายยังไม่มีพวกฟีเจอร์อะไรเยอะขนาดนี้เลยด้วยซ้ำถัดมาก็คือเรื่องของสเปคแล้วก็ประสิทธิภาพนะครับ อันเนี้ยจะเป็นตัวตัดสินได้แหละว่าชิปเซ็ตที่ให้มาถือว่าอยู่ในระดับเรือธงหรือเปล่านะครับ ถ้าเกิดดูจากคะแนนทดสอบนะครับของเจ้า Samsung Exynos 2400e นะครับ ก็จะเห็นว่าคะแนน test ที่ออกมาได้เนี่ยเรียกว่าใกล้เคียงกับพวก Snapdragon 8 Gen 3 กันอยู่นะครับ เพียงแต่ว่าเรื่องของการประมวลผล หรือว่าประสิทธิภาพบางอย่าง อาจจะมีคะแนนแพ้ไปสักเล็กน้อยนะครับ โดยคะแนนจาก Geekbench 6 นะครับ Single Core 2,035 คะแนน แล้วก็ Multi Core 6,358 คะแนน และถ้าเกิดดูจากชาร์ตนะครับผมก็จะเห็นว่าคะแนนน้อยกว่าในฝั่งของตัว Snap 8 Gen 3 แค่หลักร้อยเท่านั้นนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นตัว Multi Core เนี่ยอาจจะมีความแตกต่างมากขึ้นก็คือ 6358 กับ 6782 ก็ต่างกันประมาณ 300-400 คะแนนครับ ส่วนคะแนนตัว AnTuTu นะครับออกมาที่ 1,450,000 โดยประมาณนะครับ ก็คือ CPU เนี่ยทำไป 40,000 คะแนน GPU นะครับ 56,000 คะแนน Memory 23,000 แล้วก็ UX อยู่ที่ 26,000 ครับ โดยรวมจากการทดสอบเนี่ยก็จะมีการโชว์ benchmark แล้วก็เรื่องของตัวอุณหภูมิของชิปเวลาโดนสั่งให้ทำงานหนักๆด้วยนะครับ อันนี้ก็อุณหภูมิสูงประมาณ 43.5 องศา ถือว่าไม่ได้ร้อนจนเกินไปนัก โดย CPU ที่แรงขนาดนี้นะครับผมในการใช้งานทั่วไปก็ไม่ใช่ปัญหาของ Samsung อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ยังมีเรื่องของความยืดหยุ่นในการที่จะเปิดแอปพลิเคชันอะไรก็ได้นะครับ แบ่งเป็น 2 หน้าจอ ไม่เว้นแม้แต่แอปพลิเคชันกล้องนะครับ คุณสามารถจะเปิดกล้องไปด้วย และเปิดอย่างอื่นไปด้วยก็ได้นะครับ หรือว่าทำเป็น Multi Window ทำหน้าต่างลอย อันนี้คือสามารถเลือกเปิดให้ทุกแอปนะครับ สามารถปรับขนาดเปลี่ยนไซส์ได้บนระบบ One UI ของ Samsung หรือจะเป็นการเล่นเกมหนักๆนะครับผม อันนี้ก็ไม่ใช่ปัญหา แล้วก็สามารถจะแบ่งหน้าจอด้วย ถ้าเกิดว่าคุณเล่นพวกเกมในสไตล์ casual หน่อยๆนะครับ อาจจะแบบปล่อยจอบนเป็นแบบปล่อยเล่นเกมไปเลยสบายๆ จอล่างอาจจะเล่นเกมนึงที่แบบว่าต้องมีการ active หน่อยก็ได้นะครับ ส่วนที่เราทดสอบเรื่องของการเล่นเกมนะครับแบบยาวๆนะครับประมาณชั่วโมงนึงเนี่ยเริ่มจาก Genshin ก่อนเลยครับจะได้ test ว่าตัวเครื่องนั้นมีความร้อนเพิ่มขึ้นไหมแล้วก็ตัว CPU เนี่ยอุณหภูมิพุ่งขึ้นสูงเท่าไหร่นะครับเพราะจริงๆแล้วเรื่องของตัวชิปเซตเนี่ยจะมีผลกับตอนที่ถ้าเกิดชิปมันร้อนประสิทธิภาพโดยรวมก็จะลดลงนะครับอย่างนี้ Genshin 11 นาทีผ่านไปนะครับอุณหภูมิประมาณ 40-41 องศา แล้วถ้าเกิดว่าผ่านไปประมาณครึ่งชั่วโมงครับ37 นาทีเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 42 องศานะครับแล้วลองสลับมาตัวของ PUBG นะครับอุณหภูมิเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 39 องศานะครับผ่านไป 44 นาทีลงมาเหลือ 37 พอทะลุไปที่ประมาณชั่วโมง 13 นาทีนะครับอุณหภูมิของตัวชิปเนี่ยลงมาประมาณ 34-35 องศาเท่านั้นนั่นหมายความว่าตัวของ PUBG นั้นไม่ต้องการใช้เรื่องของประมวลผลหรือว่า GPU สูงเท่า Genshin ครับทำให้อุณหภูมิของตัวชิปเซ็ตเนี่ยลดลงมาแล้วก็อุณหภูมิจากภายนอกตัวเครื่องจุดที่เราสัมผัสหรือจับโดนเนี่ยอุณหภูมิก็ต่ำกว่าภายในเล็กน้อยนะครับประมาณ 33.6 องศา คราวนี้มาถึงเรื่องของกล้องถ่ายภาพกันบ้างนะครับก็ต้องบอกว่ามือถือเรือธงตัวท็อปมันก็ต้องมีกล้องให้เราสามารถใช้งานได้ครบทุกระยะนะครับ Wide Ultra Wide Telephoto S24 FE ก็คือมีมาให้ครบทั้ง 3 ระยะ ซึ่งงานนี้ถ้าเกิดจะลองเทียบนะครับกับนะคู่แข่งอย่างตัว iPhone เนี่ยก็จะเห็นว่าเขามีกล้องมาแค่ 2 ระยะเท่านั้นนะครับ คือ Ultra Wide แล้วก็ Wide นะครับ ขาดตัวเลนส์ telephoto ไป แต่ถ้าเกิดดูจากตัวหน้าจอ UI กล้อง อาจจะเห็นว่า อ้าว ไม่เห็นเป็นไรเลยนี่นา มันก็มีระยะกล้องให้ใช้งานนะครับ แบบนี้ นี่ มี 3 ระยะเหมือนกันไง 0.5 1 เท่า 2 เท่านะครับ ในขณะที่ฝั่ง Samsung ก็เนี่ย 0.6 1 เท่าแล้วก็ 3 เท่าครับ ซึ่งตัวระยะ 2 เท่าบน iPhone เนี่ย ก็ต้องบอกว่าเป็นความสามารถตัวซอฟต์แวร์นะครับ ที่ใช้เป็นการ crop in sensor เข้าไปทำให้สามารถถ่ายภาพในระยะ 2 เท่าได้ แต่มันก็จะมีข้อจำกัดของตัวฮาร์ดแวร์ครับ เพราะว่าพอไม่ใช่ระยะของตัวเลนส์ที่เป็นการซูม 2 หรือ 3 เท่าจริงแล้วอะความสามารถหรือว่ามิติภาพในโหมด Portrait มันหายไปครับ อันนี้ถ้าเกิดพูดโดยจะไม่เข้าใจนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นตัวอย่างภาพนะครับ เวลาเราใช้ตัวกล้อง เวลากดที่ Portrait Mode นะครับผมแล้วก็ลองซูมเข้าไปนะครับ ที่ระยะประมาณ40 50 เรียกว่าระยะหลักของตัวการถ่ายภาพ Portrait ครับ อันนี้คือจะเห็นเลยว่า เฮ้ย ทำไมฉากหลังไม่เหมือนกัน เพราะว่าเลนส์ที่มีทางยาวโฟกัสมากกว่านะครับ ก็จะมีเรื่องของมิติภาพในการจะดึง object หรือว่าฉากหลังที่อยู่ไกลๆเนี่ยให้ขยับเข้ามาใกล้อีก ภาพก็จะมีมิติมากขึ้น แต่ในฝั่งของตัว iPhone นะครับ ถ้าเกิดสังเกตเลยเห็นว่าฉากหลังมันอยู่ที่เดิม เพราะมันคือเลนส์ตัวเดิมครับที่ crop ภาพเข้าไปเท่านั้น ส่วนเรื่องของคุณภาพภาพถ่ายนะครับ งานนี้เดี๋ยวต้องมาลองเทียบกันนะครับ เราคงจะเทียบกับตัว flagship ของจริงรุ่นพี่ในตระกูลด้วยนะครับ นั่นก็คือ Samsung Galaxy S24 Ultra นะครับ คือจะได้รู้ไปเลยว่าเฮ้ยตัวกล้องเนี่ยถ่ายออกมาจากกล้องหลัก Ultra Wide Telephoto แล้วเป็นยังไงบ้างนะครับ ซึ่งตัวภาพถ่ายนะครับ สีสันต้องบอกว่ามีความแตกต่างกันนะครับ คือ iPhone ก็จะเป็นโทนที่ในบางสภาพแสง ถ้าเกิดเจอแสงเหลืองเข้าไปเนี่ยก็จะเห็นว่ามันติดเหลืองนะครับ ส่วน S24 FE เอาจริงแล้วภาพออกมาก็ถือว่ามีความต่างจากรุ่นพี่อย่าง S24 Ultra ประมาณหนึ่งนะครับ เพราะถ้าเกิดดูเนี่ยเรื่องของโทนสีผมว่ามันมีความคล้ายกับ S23 มากกว่า คือยังมีเรื่องของสีสันที่ดูสดขึ้นนะครับ ไม่ได้ดูเป็นธรรมชาติเหมือนกับที่ S24 Ultra พยายามปรับมา อย่างภาพตัว Salmon Steak นะครับ ก็จะเห็นว่าฝั่ง iPhone 16 เนี่ยจะมาเป็นโทนสีออกแบบ cool tone ฟ้าๆหน่อยนะครับ แต่ว่าตัวที่ถ่ายออกมาแล้วดูแบบอิ่มนิดนึงติดเหลืองหน่อยๆ ก็คือ S24 FE ส่วนภาพถ่ายบริเวณสนามหญ้านะครับ ถ้าเกิดดูจากระยะเลนส์กล้องหลักเนี่ย โทนสีจะใกล้เคียงกันนะครับ แต่พอขยับมาเป็นระยะซูม คือตัว Optical 3 เท่าของ S24 FE นะครับ โทนสีมันดูเย็นขึ้นมาหน่อยนะครับ ถ้าเกิดเทียบจากภาพระยะหลัก มันก็เลยส่งผลให้ระยะที่ซูมถัดขึ้นไปอีกครับ อย่างเช่นซูม 5 เท่าเนี่ย โทนสีก็จะแตกต่างจากทั้ง 2 รุ่นคือ 16 plus แล้วก็ S24 Ultra ถัดมาคือระยะซูม 10 เท่านะครับผม อันนี้คือระยะสูงสุดของ iPhone 16 Plus แล้วนะครับ ส่วน S24 FE นะครับ อันนี้คือซูมได้ไกลสุดอยู่ที่ประมาณ 30 เท่า และถ้าเป็น Ultra นะครับอยู่ที่ 100 เท่า ซึ่งจุดที่หลายคนกังวลกันนะครับก็คือเรื่องของภาพบุคคล ภาพ portrait ตอน S24 Ultra เนี่ยพอถ่ายออกมาแล้วมันดูธรรมชาติจนเกินไปนะครับแต่ S24 FE นะครับจากที่ลองถ่ายมารอบนี้ภาพบุคคลก็ไม่ได้ดูจริงขนาดนั้นนะครับผมคือยังมีการผสมผสานเรื่องของความ beauty การเกลี่ยผิวให้ดีอยู่นะครับคืออารมณ์ feeling เหมือนกับใช้ S23 ถ่ายหลายๆคนน่าจะชอบกันนะครับถ้าเกิดไม่อยากจะได้ภาพที่แบบธรรมชาติจนเกินไปนัก ในฝั่งตัวซอฟต์แวร์อาจจะมี digital zoom มาให้นะครับแต่ถึงเวลาแล้วเนี่ยถ้ามี optical zoom เข้ามาเสริมระยะการซูมจากตัวซอฟต์แวร์ก็จะขยายเพิ่มขึ้นด้วย ซึ่งนี่ก็จะส่งผลถึงเรื่องของงานวิดีโอด้วยครับโอเคแหละครับระดับวิดีโอ 8K นี่คือจุดขายหลักของ S24 FE อยู่แล้วนะครับโดยข้อดีของวิดีโอ 8K ก็คือมันสามารถถ่ายวิดีโอที่ความละเอียดสูงกว่า 4K นะครับถึงประมาณ 3 เท่า แต่มีข้อจำกัดอยู่เล็กน้อยนะครับก็คือตัววิดีโอ 8K เนี่ยสามารถใช้งานได้จากแค่ตัวกล้องหลักเท่านั้นนะครับซึ่งถ้าเกิดเราอยากถ่ายวิดีโอที่แบบมีระยะ close up ซูมเข้าไปอีกหน่อยนึงครับอันเนี้ย เราสามารถลองสลับไปใช้ตัวกล้อง telephoto ในการถ่ายวิดีโอ 4K นะครับซึ่งนี้ก็รองรับถึง 60 เฟรมด้วย ซึ่งที่ความละเอียดนี้แล้วการเลือกใช้เลนส์ tele เนี่ยทำให้เราสามารถจะซูมวิดีโอได้ไกลขึ้น คราวนี้ครับมาถึงเรื่องของแบตเตอรี่แล้วก็การชาร์จกันบ้างนะครับ จุดนี้คืออาจจะเป็นเรื่องหนึ่งนะครับที่ผมว่ายังสอบคัดตัวไม่ผ่านในระดับ flagship นะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็ต้องบอกกันเลยว่าตามจริงแล้วอ่ะ base การชาร์จเริ่มต้นที่ 15 วัตต์เนี่ยมันแอบน้อยไปหน่อย แม้ว่าเวลาในการชาร์จโดยรวมนะครับตอนที่ใช้งานจริงๆเนี่ยเฉลี่ยแล้วนะพวกที่ชาร์จไวๆอ่ะก็ใช้เวลาในการชาร์จจาก0ถึง100 เต็มประมาณ 90 ถึง 100 นาทีพอๆกันนะครับชั่วโมงครึ่งหรือเกือบ2 ชั่วโมงใช่ไหมแต่ไอ้ตัวเลขที่มันเริ่มต้น 25 วัตต์ อันนี้แหละ คือถ้าอย่างน้อยให้รูปแบบการชาร์จที่สูงขึ้น อย่าง Samsung ตอนนี้มาตรฐานครับตัวท็อปเขาจะประมาณ 45 วัตต์ คือถ้าไปเลขนั้นน่ะ ผมว่าอย่างน้อยมันก็กล้าตะโกนออกมาให้เต็มปากว่ารุ่นนี้ก็ได้ความเร็วในการชาร์จแบบ flagship ครับ 45 วัตต์ แต่ตอนนี้นะครับพอเราพูดถึงสเปคแทบทุกอย่างมาแล้วนะ หน้าจอ Dynamic AMOLED 2X ครับ Refresh rate 120 Hz ใช่ไหมชิป Exynos ก็ตัวใหม่ใกล้เคียงกับ S24 เลย ได้ชุดกล้องหน้ากล้องหลังครบ มีเลนส์ telephoto มาให้ด้วยนะครับ ครบ 3 กล้อง แต่พอถึงตอนชาร์จปั๊บ 25 วัตต์ เรียกว่าถ้าเลือกใส่สเปคที่มันสูงกว่านี้นะครับ มันก็จะได้พูดได้เต็มปาก ไม่ใช่มากระซิบกระซาบ 25 วัตต์ชาร์จไวกันแบบนี้นะครับ กับ S24 FE งานนี้นะครับ เดี๋ยวขอเชิญทุกคนนะครับ มาร่วมกันตัดเกรด Samsung Galaxy S24 FE ได้นะครับ ผมว่าใครที่ไปลองเล่นมาแล้ว หรือว่าสั่งซื้อเครื่องจริงมาแล้วก็ได้นะครับ หรือว่าคนที่แบบดูจากรีวิวกันไปแล้ว อยากจะลองตัดเกรดด้วย เรามาคอมเมนต์ให้คะแนนกันได้นะครับ กับรุ่นนี้นะครับว่าเฮ้ยซัมซุงทำถึงหรือยังกับ S24 FE เครื่องนี้นะครับ ที่ต้องการจะผลักดันให้กลายเป็น flagship ตัวใหม่อีกรุ่นหนึ่งยังไงวันนี้นะครับ ผมพัดกับพวกทีมดรอยแซนนะครับ ลาไปก่อนแล้วนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ